สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ระย้ารถไฟดนตรีโอดอยู่บ้านมา 30 ปีไม่เคยเจอน้ำเข้าบ้าน เรียกได้ว่าหลายคนนั้นเจอสถานการณ์น้ำท่วมกันทั่วหน้าซึ่งตั้งแต่เข้าสู่เดือนกันยายน 2565 เป็นต้นมาหลายพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลเกิดฝนตกน้ำท่วมหนักจนประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยนายประเสริฐพงษ์ธนานิกรหรือระย้าเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระย้า MusicTrain เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 มีข้อความว่าหนักสุดมาอยู่ที่บ้านนี้ 30 กว่าปีน้ำไม่ท่วมขนาดเข้าบ้านแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาน้ำท่วมเข้าบ้านแล้ว2ครั้งทำให้ตู้เก็บแผ่นเสียงตู้ built-in ตู้เก็บรองเท้าพังไปหลายตู้ข้าวของที่จมน้ำเสียหายประเมินค่าไม่ถูกนอกจากนี้ยังมีข้าวของที่วางซ้อนๆกันตามโต๊ะเก้าอี้โซฟายังวางเกะกะเต็มบ้านก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่ยิ่งตอนเช้านี้หนักกว่าทุกครั้งน้ำนอกกำแพงถุงใส่ท่วมเลยเข่าน้องคนขับรถที่สูงเกือบ180 เซนติเมตรเอารถออกไปไม่ได้ต้องยกเลิกนัดข้างนอกทั้งหมดบางคนบอกว่าผู้ว่ากทมโดนแกล้งบางคนบอกว่าทำงานไม่เป็นก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดเอาที่สบายใจแล้วกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ